อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวปากีสถานในช่วงซัมเมอร์นะคะ สามารถติดต่อไปที่พี่ลูกปลาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะหน้า Facebook ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถทักไปสอบถามรายละเอียดกับพี่ลูกปลาได้เลยนะคะ และนี่เลยนะคะที่ปากีสถานนะคะ มีข้าวเหนียวขายแล้วนะคะ ใครนะคะอยากจะกินข้าวเหนียวสามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลิงก์ Facebook ขวัญอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะ1กิโล900 รูปีไม่รวมค่าส่งนะคะ สั่งวันนี้มีของแถมด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็จะมาตอบคำถามนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเล่าอะไรยาวนะคะอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นหัวข้อตอบคำถามแล้วกันนะคะ ซึ่งขวัญจำไม่ได้ว่าคำถามนี้ขวัญตอบไปในคลิปวิดีโอสั้นแล้วหรือยังนะคะ ขวัญก็เลยเอามาตอบอีกทีนึงเนาะ ซึ่งคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเนาะว่าถ้านะคะแต่งงานแบบอิสลามเนี่ยจะต้องจดทะเบียนสมรสไหมนะคะ จริงๆแล้วนะคะการที่แต่งงานแบบอิสลามเนี่ยไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ คือถ้าเราแต่งให้ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามนะคะนิกะกันถูกต้องมีพยานมีคนรับรู้นะคะก็ ถือว่าใช้ได้อยู่กินกันแบบสามีภรรยาได้ ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามนะคะ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ถ้าจดทะเบียนสมรสก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าเวลา เรา จะทำเอกสารต่างๆเนี่ย บางที่บางประเทศมันก็ต้องมันไม่ได้เหมือนกันหมดนะคะ ถ้าเป็นประเทศเป็นเมืองอิสลามก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ หรืออาจจะจำเป็นก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ถ้ามีใบจดทะเบียนสมรสมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันอีกอย่างหนึ่งว่า เราก็คือแต่งงานกันจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย คือรู้ทั้งใน เขาเรียกว่าอะไรทั้งทางพฤตินัยแล้วก็นิตินัยเหรอเขาเรียกอะขวัญก็ไม่รู้นะ อันนั้นคือทางกฎหมายเนาะซึ่ง คือ มันก็สามารถใช้ได้นะคะ เวลาเราจะทำเอกสารต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ เอาใบเนี้ย ยืนยัน กับทางหน่วยงานต่างๆ ที่เราไปขอเอกสารต่างๆนะคะ ซึ่งบางที่บางหน่วยงานเขาก็อาจจะต้องการใบจดทะเบียนสมรสก็ได้ แต่ว่าบางที่เขาก็อาจจะไม่ต้องการก็ได้อะไรเงี้ย คือถ้าเรามี ใบจดทะเบียนสมรสก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบแต่งงานกันแล้วก็ อยู่กินในประเทศไม่ได้เดินทางไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำเอกสารอะไรต่างๆก็ไม่เป็นไรนะคะซึ่งก็ถ้าถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามก็ถือว่าอยู่กินกันแบบสามีภรรยาได้โดยที่ไม่ต้องจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ และอีกคำถามหนึ่งนะคะก็ต่อจากคำถามที่แล้วนั่นแหละคือมันก็เชื่อมโยงกันเนาะคำถามนี้ก็ถามว่าถ้าหลังจากที่แต่งงานแล้วเนี่ยจะต้องใช้นามสกุลตามสามีหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับบ้านเรานะคือทุกวันนี้นะเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนามสกุลตามสามีก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเราต้องการนะมันเป็นความเจตจำนงของเราที่จะต้องการจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขวัญก็ไม่ได้เปลี่ยนตามสามีนะคะขวัญก็ไม่ได้เปลี่ยนตามสามีขวัญก็ยังใช้ชื่อเดิมนามสกุลเดิมของขวัญนี่แหละแค่ขวัญเปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อ ที่เขาเรียกกันเป็นชื่อมุสลิมเป็นชื่อที่เขาเรียกคนอิสลามคนนับถือศาสนาอิสลามอ่ะเป็นชื่อมุสลิมเฉยๆนะคะขวัญไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลนะ ขวัญก็แบบ ยังใช้นามสกุลเดิมของขวัญอยู่เลยอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้หรือถ้าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็ได้นะคะแล้วแต่เราเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรายังใช้ชื่อเดิมนามสกุลเดิมของเราอยู่เนี่ยเวลาทำเอกสารต่างๆอ่ะมันจะเกี่ยวโยงกันเนาะซึ่งเวลาเราทำพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยจดทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาลายเหมือนเราลงลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยในหน้าพาสปอร์ตอย่างเงี้ยพอเวลาเราไปทำเอกสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเดินทางไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็ต้องเซ็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะซึ่งขวัญว่านามสกุลมันก็ไม่ได้เกี่ยวนะคือเราก็มีแต่ชื่อก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนตามสามีก็ได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าแต่งงานเนาะสมมติว่าแต่งงานถ้าแต่งงานเหมือนอย่างเช่นที่มาเลหรือว่าที่ปากีอย่างเงี้ยขวัญจริงๆแล้วเนี่ยในบัตรประชาชนนะมันจะบอกสถานะเนาะแต่ว่า บัตรประชาชนบ้านเราก็บอกเหมือนกันนะว่าสถานะโสดหรือว่าแต่งงานแต่ว่ามันจะบอกชื่อสามีหรือเปล่าอันนั้นขวัญไม่รู้แต่คือถ้าเป็นที่ปากีเนาะเป็นที่ปากีมันจะบอกสถานะว่าแต่งงานแล้วก็มีชื่อสามีอยู่ในบัตรนะคะแล้วก็จะมีโชว์ให้เห็นเลยนะสำหรับบัตรของผู้หญิงนะแต่ว่าบัตรของผู้ชายมันจะไม่โชว์ให้เห็นหรอกมันต้องเข้าไปดูข้อมูลมันถึงจะเห็นว่าอ๋อผู้ชายคนนี้แต่งงานเป็นมีภรรยาคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะบอกแบบนั้นนะคะซึ่งก็ เขาก็เขียนแค่ชื่ออะทุกคนเขาก็เขียนแค่ชื่อนะเขาไม่ได้บอกว่าแต่งงานแล้วผู้หญิงอาจจะต้องแบบนามสกุลตามสามีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ขวัญบอกไปข้างต้นนะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนตามสามีก็ได้หรือไม่เปลี่ยนตามสามีก็ได้แล้วก็นะคะขวัญจะเพิ่มเติมให้อีกคำถามนึงนะคะที่พี่เขาถามเข้ามาในคอมเมนต์นี่แหละถ้าขวัญจำไม่ผิดนะคะพี่เขาถามมาประมาณว่าถ้าสมมติว่าแบบ
นะคะ
เราเนี่ยอายุเยอะแล้วนะคะแล้วมาแต่งงานกับคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยหมายถึงมาแต่งงานกับหนุ่มปากีเนาะแล้วหนุ่มปากีอายุน้อยกว่าแล้วเขาอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราอะอายุเยอะแล้วกลัวว่าถ้ามีลูกไปอย่างเงี้ยมันจะ ลูกจะพิการไหมลูกจะออกมามีปัญหาไหมนู่นนี่นั่นนะคะคือไม่แน่ใจว่าตัวเองจะมีลูกได้อีกไหมเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะคือขวัญก็ตอบไปใต้คอมเมนต์แล้วแหละว่าคือหนึ่งเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอัลเลาะห์เป็นคนกำหนดมาไว้แล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาไว้แล้วคือเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงกำหนดนั้นได้นอกจากคำขอพรนะคะขวัญถึงบอกไปว่าขอดูอาขอพรกับอัลเลาะห์ไปเลยนะคะขอกับอัลเลาะห์ไปเลยว่าอะไรยังไงนะคะในสิ่งที่เราจะต้องการนะคะขอไปเลยถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับเราก็ขอให้มีถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ ไม่คือไม่มีดีกว่ามันจะได้ไม่เป็นอันตรายกับเราอะไรอย่างนี้คือขอไปเลยขอดูอาเยอะๆนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะปรึกษาหมอได้นะคะไปหาหมอได้ว่าเราอายุเท่านี้เท่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะมีลูกได้ไหมเราจะแข็งแรงพอที่จะแบบอุ้มท้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสามารถไปปรึกษาหมอได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะแต่งงานกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าอะไรยังไงมันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเหมือนที่ขวัญเคยบอกไปในคลิปวิดีโอนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุว่าเราจะอายุเท่านี้ผู้ชายจะอายุเท่านั้นแล้วคือมันจะแต่งงานกันไม่ได้แต่ว่าก่อนที่จะแต่งงานก็ควรจะทำข้อตกลงกันก่อนว่าฉันอายุเยอะแล้วนะคือฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะมีลูกให้ได้แล้วนะหรือว่าข้อตกลงอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราตกลงกันก่อนแต่งงานมันจะดีกว่าคือบอกความจริงกับเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบว่าไม่ทำข้อตกลงกันก่อนว่าเรื่องที่เราจะทำได้หรือทำไม่ได้อย่างเงี้ยพอมา รู้ทีหลังอย่างเงี้ยคือมันแก้ไขอะไรไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะก่อนจะแต่งงานเนี่ยต้องทำข้อตกลงกันก่อนนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาฟังเนาะถ้าฟังคลิปวิดีโอขวัญจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าใครอยากจะสอบถามมาส่วนตัวเนี่ยสามารถ add Facebook ขวัญมาได้นะคะลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าจะสั่งข้าวเหนียวมาก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ปากีสถานเนาะค่ะถ้าเข้ามาฟังคลิปวิดีโอขวัญจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพูดไปแล้วนี่นะคะนั่นแหละนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ